สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ GALE WICHYY นะคะ วันนี้นะคะเกลก็จะมารีวิว ห้า บลัชแบรนด์ไทยที่ใช้แล้วชอบนะคะ ซึ่งนอกจากเขาจะเริ่มต้นที่ราคาหลักสิบแล้วเนี่ยคุณภาพเขาก็คือเกินราคาไปมากเลยนะคะทุกคน ใครที่ชอบแต่งหน้าโทนแบบ cool tone หรือว่า natural นะคะ ซื้อสีเดียวกันก็คือปังแน่นอน ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปดูกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ เป็นบลัชออนไวรัลจากแบรนด์ศรีจันทร์นั่นเองค่ะ Sasi Kiss and Blush Stick นะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาจะมีกันทั้งหมด สาม สี ซึ่งตอนนี้เนี่ยออกสีมาแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็คือตัวขายดีตัวไวรัลของเขาเลยนะ ใครที่ชอบแต่งหน้าแนวแบบ everyday look อะไรเงี้ยก็คือต้องชอบตัวนี้แน่นอน เขาก็จะเป็นบลัชออนรูปแบบ stick นะทุกคน เนื้อเขาเนี่ยจะลื่นแล้วก็เกลี่ยง่ายแบบนี้เลยนะคะวันไหนรีบๆเนี่ยก็คือใช้ตัวนี้ทาตาแก้มปากได้เลยแบบง่ายครบจบมาก ระหว่างวันเนี่ยไม่มีการเป็นคราบหรือว่าตกล่องเลยนะคะ เนื้อตัวนี้นะคะ เวลาที่ทาลงบนผิวเนี่ยจะให้ finish ที่ดูสุขภาพดี เนื้อจะมีความแบบกึ่ง matte กึ่งเงา ไม่ได้ถึงกับ matte แห้งเลย หรือว่าแบบทาแล้วเปียกหน้าอะไรนะคะ ผิวมันหรือว่าผิวแห้งเนี่ยทาแล้วก็คือรอดแน่นอนนะคะ โดยที่สีที่เกลแนะนำเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะทุกคน สีตัวนี้เนี่ยก็คือพอดีมากทารอดทั้ง warm tone แล้วก็ cool tone เลย ตัวต่อมานะคะจะเป็นแบรนด์ไทยที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความถูกและดีเลยครีมบลัชจากแบรนด์ odbo นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นครีมบลัชออกใหม่ของเขาเลยนะคะ Cloudy Lasting Blush นะคะ หรือว่าบลัชปุยเมฆนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นแบบเนื้อที่มันเป็นกึ่งน้ำน้ำหน่อย feel แบบเกือบจะเป็น tint แต่ว่าก็ไม่ใช่ tint นะคะ เป็นเหลวๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากเลย เนื้อเนี่ยจะมีความลื่นกว่าตัวอื่นๆนะ ซึ่งสีที่เกลแนะนำนะคะ ก็จะเป็นสีเบอร์ ศูนย์สี่ Pink Milk นะคะ จะมีความเป็นแบบสีชมพูกุหลาบโทนแดงๆหน่อยนะคะ สามารถเอามาบิวให้ได้ลุคที่มันดูมีความบ่มแดดก็คือสวยฉ่ำจิ้มไปแค่ครั้งเดียวสีก็คือชัดแบบนี้เลยนะ พอทาลงไปบนผิวเนี่ยจะให้ finish ที่มีความ matte นะคะ สามารถเบลอผิวเบลอรูขุมขนหน้าแก้มได้ดีมากนะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเขาเป็นเนื้อแบบกึ่ง tint นะคะ เวลาทาลงไปเนี่ยเขาก็คือจะค่อนข้างสบายผิวมากเลยนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยความพิเศษของเขาเลยก็คือเขาผสมกันแดดมาด้วยนะคะ กัน ยู วี บนหน้าเราได้ด้วยนะ ต่อไปจะเป็นครีมบลัชจากแบรนด์ Merrezca นะคะ Merrezca Glowing Creamy Blush Stick นะคะ อันนี้เนี่ยจะชื่อสีว่า Jellyfish นะ เนื้อตัวนี้เนี่ยก็คือมีความแบบเทียบเท่าแบรนด์เกาหลีแพงๆได้เลยนะทุกคน ทาแล้วผิวดูชุ่มชื่นสุขภาพดีนะคะ ใครที่เป็นแบบสาวผิวแห้งคือต้อง love ตัวนี้แน่นอน ตัวนี้เนี่ยทาแล้วแบบผิวดู glow สวยมากนะ เนื้อตัวนี้นะคะเขาจะมีความแบบไม่ได้เป็นสีทึบๆเหมือนตัวอื่นอะสีเขาเนี่ยจะมีความแบบบ บางๆ เงาๆ แบบนี้เลย ได้ feel เป็นแบบผิวงานแก้มใสน้ำกลิ้ง ซึ่งสีเนี่ยก็สามารถบิวให้มันแบบได้สีชัดได้นะคะ ถ้าใครชอบงานแบบผิวดูธรรมชาติ ผิวดูเงา ดู glow ความเป็นแบบชมพูและเลือกก็คือต้องตัวนี้เท่านั้น ตัวต่อมานะคะก็จะเป็น cushion blush จากแบรนด์ babybright ตัวนี้เนี่ยจะชื่อรุ่นว่า babybright exowhite cushion blush นะคะ เบอร์ที่เกลเอามารีวิววันนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเบอร์ ศูนย์สอง นะคะทุกคนชื่อสีว่า Rabbit Pink สีชมพูลิ้นกระต่ายที่ถูกต้องมาก ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความแบบพิเศษกว่าตัวอื่นนะคะ เพราะว่าหัวเขาเนี่ยจะมีความเป็น cushion นุ่มๆแบบนี้เลยนะ ตัวนี้เนี่ยเราก็คือใช้หัว cushion ของเขานะคะ จิ้มลงไปที่แก้มได้เลย เขาก็คือใส่สารบำรุงมาด้วย นอกจากที่สีจะสวยแล้วเนี่ยช่วยบำรุงผิวด้วยนะคะ เขาก็จะมีความเป็นแบบโทนพาสเทลนะทุกคน ทึบแสงกว่าแบรนด์อื่นๆ ทาแล้วเนี่ยจะทำให้หน้าเรามันดูมีความ soft ขึ้น ใครที่ชอบแต่งหน้าแนว makeup พี่สาวจีน หรือว่าแบบโต่วยินสไตล์อะไรแบบนี้ก็คือต้องชอบตัวนี้แน่นอน มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นบลัชลูกรักของใครหลายๆคนเลยนะ Melinda dewy blush เบอร์ที่เกลแนะนำนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ สิบ ชื่อสีว่า Grape Pop นะคะ จะให้งานผิวที่ดูธรรมชาติทาแล้วดูเป็นผิวแบบแก้มเลือดฝาด อันนี้เนี่ยจะสบายผิวที่สุดในทุกตัวที่เกลรีวิวมาเลยนะ พอทาลงไปบนผิวนะคะ เขาก็คือจะไม่ทิ้งความมันบนผิวเลย หน้าแห้งหรือว่าหน้ามันเนี่ยก็คือรอดหมด ซึ่งสีที่เกลแนะนำของแบรนด์นี้นะคะ ก็จะแนะนำให้ซื้อสีที่แบบดูเข้มหน่อยนะ ทาแล้วจะให้ finish ที่มันดูเป็นแบบผิวเลือดฝาด ผิวดูสุขภาพดีมากกว่า อันนี้เนี่ยก็คือรีวิวเยอะมากไม่ต้องพูดเยอะนะคะทุกคน ใครยังไม่ลองก็คือไปจัดมาได้เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นเทียบเนื้อสีแล้วก็สีแต่ละตัวที่เกลรีวิวมานะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบตัวไหนเนี่ยก็ไปจัดมาได้เลยนะ เพราะว่าส่วนตัวเกลใช้แล้วก็คือชอบมาก ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิว ห้า บลัชออนแบรนด์ไทยที่เกลใช้แล้วชอบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปรีวิวแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องเกลได้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
I've been waiting, but every time I think about you, baby, I wanna take it slow.